Drive by Jimmy.
คุณปอนะครับเอ่อสวัสดีครับ ถามหน่อยครับ ลูกหมากรถยนต์ยี่ห้อตองสามกับตองห้า <laughs> ยี่ห้อไหนทนทานกว่ากันครับ เปลี่ยนลูกหมากก็ต้องตั้งศูนย์ล้อไหมครับ ขอบคุณครับ
ตั้งศูนย์นะ
เอางี้เอาเอาเปลี่ยนลูกหมากต้องตั้งศูนย์ร้อยไหมต้องตั้งครับ
ทำ ทำทำช่วงล่างทุกอย่างต้องตั้งศูนย์ล้อครับ
ตั้ง
แต่ส่วนคุณภาพไอ้ลูกหมากยี่ห้อที่ผ่านมาที่คุณพูดมาเนี่ย มันจะไปตอบ
อ้าวเอางี้
อ่ะ
ไงดีวะ
พี่บาสน่ะรู้ดีลูกหมากตองสามตองห้าเนี่ยเพราะชอบเลือกเบอร์ตองนี่
เอาอย่างงี้ คือตองสาม
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวละ
เอ้าก็พี่บอกอยู่
<laughs>
ไม่ก็พี่บอกอยู่ว่าพี่เพิ่งไปเปลี่ยนมาลูกหมากของมาด้าสอง
ลูกหมากมันกินไม่ได้ไม่ใช่ข้าวหมาก
กูเปลี่ยนลูกหมากแท้ ไม่ได้เปลี่ยนเบอร์ตอง
อ๋อเหรอ
<laughs>
แต่ตองห้าเนี่ยอ่ะตองห้าเนี่ย
เออ
ถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ย ผมว่าใช้ได้ผมใช้
ใช้ได้
อ่า
แทนกันได้ ตองสามเนี่ยยังไม่เคยใช้
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สมมุติว่าถ้าคุณไม่เลือกของแท้ก็ไปตองห้าที่เป็น made in Japan แต่ว่าให้คุณระวังตองห้าที่เป็น
ครับ
made in อื่นๆด้วย
<laughs>
คำถามมัน
ตองห้า made in China
คือมันมีตองห้าก๊อปอะคิดดูดิ
เหรอ
เออ
คือตองห้าก็ว่าเป็นอะไรเทียบแล้วนะ
แม่งยัง
ยังมีตอง
อืม
มีเทียบของเทียบอีก
ห้าก๊อปอีกก๊อปอีกอะ
ครับ
อืม
คือในวงการก๊อปนี่มีก๊อปของก๊อปอีกนะฮะ
เออระวังไว้แล้วกัน
อืม
Drive by Jimmy.